สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาทำความรู้จักกับหนุ่มเอส กันตพงศ์ พระเอกหน้าเข้มช่องเจ็ด มีละครดังมากมาย ทำเอาแฟนๆของพระเอกหนุ่มหน้าเข้มวิกหมอชิต เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ เป็นห่วง เมื่อเจ้าตัวเกิดอาการวูบหมดสติ ระหว่างไปร่วมงานอีเวนต์บิ๊กดีเบต โดยตลอดทางมีแพทย์ที่เป็นคนมาคอมาดูดีเบตคอยปั๊มหัวใจพระเอกหนุ่ม ซึ่งจนถึงตอนนี้อาการยังคงน่าเป็นห่วง วี วี่ News จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพระเอกหนุ่มเข้ม นิสัยดีคนนี้ทั้งประวัติและผลงานว่ามีอะไรบ้าง เอส กันตพงศ์เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าสองเก้า ที่โรงพยาบาลพญาไทปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิก และระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ มหาลัยอัสสัมชัญ เอสเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสี มีผลงานละครเรื่องแรก คุณชายตำระเบิด โดยรับบทเป็นปราณ อีกทั้งยังเคยประกบกับอ้ำพัชรภาในละครเรื่องพราว มีผลงานดังจากบทธนาในละครเรื่องขมิ้นกับปูนคู่กับกรีนอัษฎาพร และผลงานต่างๆมีหลายเรื่องอาทิ มือปราบมหาเฮี้ยน เรือนล้อมรัก ดุจดาวดิน สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน เกิดเป็นหงส์อุบัติเหตุ เสือสมิง ชอกอน้ำหวาน อันธพาลหลบไป บอดี้การ์ดสาว พรมแดนหัวใจ เพลิงตะวันลิขิตลิษยา เล็บครุฑ สารวัตรใหญ่ กุหลาบเกราะเพชร ล่าท้าชนแม่เบี้ย และในปี สองห้าหกหก เอสมีผลงานละครสองเรื่องคือ เพลิงไพรกับคุณแม่แก้ขัด ด้านงานพิธีกร เอสเคยทำหน้าที่พิธีกรช่องเจ็ดหลายรายการอาทิ เจ็ดสีคอนเสิร์ต ออนทัวร์ เจ็ดสารตี เส้นทางบันเทิง เที่ยงบันเทิงสด เรื่องมันเป็นแบบนี้ คิดพูดทำ รายการเฉพาะกิจช่องก่อนการเลือกตั้ง สองห้าหกหก ชีวิตส่วนตัว เอส กันตพงศ์ จดทะเบียนสมรสกับคริสติน่า วิงเคอร์ แฟนสาวชาวเยอรมันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม ปัจจุบันมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือเด็กหญิงวาเรนติน่า เอริก้า บำรุงรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช